วิธีถอดมอเตอร์นะคะของน้ำพุ Petkit นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ มอเตอร์จะเหมือนกันนะคะ ลูกค้าใช้ด้ามช้อนนะคะ ดันฝามอเตอร์ตรงนี้ออกนะคะ พอออกเสร็จแล้วนะคะ ด้านในเป็นอย่างนี้นะคะ งัดออกมาเบาๆนะคะ นี่นะคะ งัดออกมาเสร็จแล้วจะเจอใบพัดด้านในนะคะ ให้หาคีมหรือว่าแหนบหรือว่ากรรไกรก็ได้นะคะ คีบตัวใบพัดนี้ออกมาทำความสะอาดนะคะ แบบนี้นะคะ เวลาทำความสะอาดนะคะ แนะนำให้ใช้ตัวที่ล้างหลอดนะคะ อันนี้นะคะ สามารถใช้เข้าไปอย่างนี้ได้เลยนะคะ ใส่น้ำยาล้างจานได้นะคะ เห็นไหมคะ คราบดำๆมันจะติดออกมา ตรงนี้นะคะ ล้างอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงตัวใบพัดนะคะ ให้นำมาทำความสะอาดอย่างนี้นะคะ สำคัญที่สุดนะคะ ตรงข้อต่อตรงนี้นะคะ ห้ามน้ำเข้าไปนะคะ จะต้องบิดให้แน่นเสมอนะคะ เมื่อล้างเสร็จแล้วนะคะ ทิ้งให้แห้งแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมนะคะ โดยใส่ใบพัดเข้าไปนะคะ เมื่อใส่ใบพัดเข้าไปเสร็จแล้วนะคะ ตัวฝาครอบตรงนี้นะคะ ก็ใส่ลงไปนะคะ แล้วเสร็จแล้วก็คือตรงเคสตัวปิดมอเตอร์อย่างนี้นะคะ กดเข้าไปให้แน่นนะคะ แบบนี้ค่ะ